45 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ทรงเปิดชมรม To be number one และศูนย์เพื่อนใจ To be number one ซึ่งคณะครูนักเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมกันดำเนินโครงการ To be number one เพื่อให้สมาชิกได้มีลักษณะโดดเด่นด้านการเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก
คำว่าของ
ส่งผลให้สมาชิกทุกคนมีพื้นที่แสดงความสามารถ เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีเป้าหมายในชีวิต มีจิตอาสา ผู้ที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีได้กลับตัว มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นและได้รับการยอมรับ ภายในชมรม To be number one ของโรงเรียน มีกิจกรรมเด่นในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่สอนน้อง มีการอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก กิจกรรมค่ายวัยรุ่นคุณธรรม กิจกรรมดนตรีกีฬาต้านยาเสพติด และการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด
สำหรับกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ To be number one จึงได้ให้คำปรึกษาการพัฒนา EQ และการร้องรำเต้นศิลปะดนตรี โดยมีอาสาสมัครประจำศูนย์ 18 คน หลักในการทำงานคือเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง สมาชิกให้ความสนใจกิจกรรมเช่น การเพ้นถุงผ้าลายสังคโลก การทำมาลัยกระทงใบตอง และกิจกรรมที่ส่งเสริมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่วนโครงการใครติดยายกมือขึ้น มีคณะกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแลร่วมกับฝ่ายกิจกรรมนักเรียน สุ่มตรวจปัสสาวะ เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be number one ของจังหวัดสุโขทัยที่ดำเนินโครงการเป็นเวลา 17 ปี มีองค์กรเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมสนับสนุนและดำเนินงานตามยุทธศาสตร์หลัก ส่งผลให้เด็กและเยาวชนจังหวัดสุโขทัยมีค่านิยมที่ถูกต้อง เกิดภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ เชื่อมั่นภาคภูมิใจในตนเอง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด รวมทั้งพัฒนาเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งยั่งยืน มุ่งสู่เป้าหมายจังหวัดสุโขทัยปลอดภัยจากยาเสพติด
ครับผมเป็นลูกคน
โอกาสนี้พระราชทานกำลังใจและคำแนะนำเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยงแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น
กลับมาใช้หนี้ที่บ้าน ปีครับ ผมได้ตั้งใจทำงานก็คงประจำไปต่างจังหวัดครับ
จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุโขทัย
ลูกก็ได้ เสียอย่างเดียว แต่พอไป
สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย
ก็คือทำยาเสพติดได้
และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัยสาขาสวรรคโลก ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพจำนวน 30 คน
ครับ
พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be number one จากสถานศึกษาต่างๆ ภายในจังหวัดที่ไปเฝ้า จังหวัดสุโขทัยเป็นจังหวัด To be number one รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 2 และมีชมรม To be number one ที่ได้รับรางวัลระดับประเทศประจำปี 2563 จำนวน 2 ชมรมได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ชุมชนดอยไก่เคีย อำเภอศรีสัชนาลัย รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 มีสมาชิก To be number one อายุ 6-25 ปี จำนวน 174,521 คน มีการดำเนินงานอำเภอ To be number one ครบทั้ง 9 อำเภอ มีชมรม To be number one ทั้งสิ้น 162 ชมรม แบ่งเป็นในสถานศึกษา 84 ชมรม ในชุมชน 47 ชมรม ในสถานประกอบการ 27 ชมรม ในเรือนจำ 2 ชมรม ในสถานพินิจ 1 ชมรม และสำนักงานคุมประพฤติ 1 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ To be number one รวม 67 แห่ง จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be number one ร่วมกับผู้ได้รับคัดเลือกเป็น To be number one Idol